เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
ตัวอะไรอะโอ้โห โหโคตรเท่เลยดูดิ ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวันแล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถอีกคันส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสองราย ขณะชาวบ้านพบระเบิดแสวงเครื่องแจ้งหน่วย อี โอ ดี เก็บกู้พร้อมทำลาย จังหวัดตราดกำหนดจัดงานสุดยอดโอท็อปสีสันตะวันออกและของดีสี่ภาคครั้งที่เจ็ดวันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวของสยามเคเบิลทีวีณตราดทีวี ดอท คอม เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถอีกคันระหว่างเลี้ยวเข้าซอยส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสองราย ที่ปากซอยทางเข้าซอยร่มไทรตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดร้อยเวรสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุสองรายหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุแต่ไม่พบผู้บาดเจ็บเนื่องจากมีพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว ตรวจสอบในที่เกิดเหตุมีนางมอมบุญมีพร้อมหลานอีกสองคนยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่และรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่กอไก่นอนหนูพอพานสามแปดสามตราดของนางมอมล้มอยู่ซึ่งเสียหายเล็กน้อยส่วนคู่กรณีเป็นรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกอไก่นอนหนูรอเรือเก้าแปดหกตราดสภาพล้อหน้าบิดเสียหาย นางหม่อมเล่าว่าตนเองได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับหลานที่โรงเรียนวัดปลายคลอง ขากลับเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุกำลังจะเลี้ยว แต่ระหว่างนั้นรถคู่กรณีได้ขี่ตามหลังมาแล้วพุ่งชนท้าย ทำให้รถจักรยานยนต์ของตนเองและคู่กรณีต่างล้มไปคนละทาง ส่งผลให้ทั้งคู่บาดเจ็บสองคน ส่วนตนเองและหลานนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ชาวบ้านพบวัตถุระเบิดแสวงเครื่องทิ้งไว้ที่ริมถนนโคนป้ายแขวงการทาง แจ้ง อี โอ ดี ตราดเก็บทำลาย คาดเป็นของกลุ่มวัยรุ่นที่นำไปถล่มคู่อริ เหตุเดียวกับแทงกันตายที่หน้าเดอะไนท์ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายอารามบุตรซะ อายุ หกสิบสอง ปี ผู้รับเหมาเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรเมืองตราดได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพบวัตถุคล้ายระเบิด วางอยู่ที่ป้ายแขวงการทางตราด ที่อยู่ริมถนนสายสุขุมวิทขาเข้าตัวเมืองตราด หลังรับแจ้งจึงประสานหน่วยเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดจังหวัดตราด หรือที่เรียกว่า อี โอ ดี ตราด เพื่อเร่งตรวจสอบและเก็บกู้ ซึ่งร้อยตำรวจตรีเชิดพันธ์บุญล้อม รองสารวัตรหน่วย อี โอ ดี ตราด พร้อมกำลังและอุปกรณ์เดินทางไปตรวจสอบ พบวัตถุดังกล่าวถูกพันด้วยเทปสีดำพันสายไฟ และพบมีสายชนวนสำหรับจุดโผล่ออกมา จึงเคลื่อนย้ายวัตถุดังกล่าว ไปใส่ไว้ในวงล้อยางรถยนต์จำนวนสองเส้น ในบริเวณที่เป็นพื้นที่โล่ง เพื่อตรวจสอบและเตรียมทำลาย โดยเจ้าหน้าที่ได้ใช้กรรไกรตัดตรงบริเวณสายชนวน และเปิดออกพบว่าด้านในเป็นกระป๋องเบียร์ที่ภายในมีน้ำมันเบนซินผสมยางพารา ก้อนหินและรอบนอกกระป๋องมีตะปูยาว สอง นิ้วครึ่งและ สาม นิ้ว ประมาณกว่า ยี่สิบ ตัว ซึ่งพันด้วยผ้าเทปพันไฟฟ้า และใช้หลอดดูด นมสอดไส้เศษผ้าเป็นสายชนวนโผล่ไว้สำหรับจุดไฟ ร้อยตำรวจโทเชิดพันธ์กล่าวว่าวัตถุดังกล่าวเป็นระเบิดแสวงเครื่องที่ประดิษฐ์ขึ้นโดยใช้วัตถุที่อยู่รอบตัวเป็นส่วนประกอบ ซึ่งระเบิดที่พบนี้มีรัศมีการทำลายล้างไม่ไกลมากนักแต่ที่อันตรายคือสะเก็ดระเบิดที่ผู้ประดิษฐ์นำมาเป็นส่วนประกอบทั้งก้อนหินตะปู ซึ่งจะทำให้บาดเจ็บได้หากมีการนำไปใช้ จากนั้นได้แจ้งให้กับร้อยตำรวจโทอดุลศักดิ์แว่นใหญ่ ร้อยเวรสภ.เมืองตราดให้ทำการบันทึกประจำวัน ซึ่งร้อยตำรวจโทอดุลศักดิ์ได้เดินทางมาพร้อมกับพันตำรวจเอกศักดานาถพรม รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองตราด พร้อมกับเก็บตัวอย่างของวัตถุระเบิดทั้งหมดเพื่อเป็นหลักฐาน เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ได้ทำการเผาน้ำมันเบนซินส่วนที่เหลือทั้งหมด นายอารามบอกว่าลูกน้องขี่รถจักรยานยนต์ออกไปซื้อของ ขากลับได้ขี่ผ่านตรงป้ายเห็นก้อนสีดำวางอยู่ เข้าใจว่าเป็นชิ้นส่วนของรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุตกอยู่ จึงเข้าไปเก็บ แต่เห็นสายไฟโผล่ออกมา จึงใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปไว้และให้ตนมาดู ซึ่งคิดว่า มีวัตถุที่เป็นอันตรายจึงแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับทราบ สำหรับระเบิดแสวงเครื่องดังกล่าวเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเป็นของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทและแทงกันจนเสียชีวิตที่บริเวณลานจอดรถร้านเดอะไนท์เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะชาวบ้านพบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมาจับกลุ่มจำนวนกว่า สิบ คนอยู่ตรงจุดที่พบวัตถุระเบิดคาดว่าเตรียมมาเพื่อจุดไฟแล้วขว้างใส่แต่ขณะที่นำมาติดตัวแล้วเจอด่านตำรวจจึงได้โยนทิ้งไว้ จังหวัดตราดกำหนดจัดงานสุดยอดโอท็อปสีสันตะวันออกและของดีสีภาคครั้งที่ เจ็ด วันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ ตั้งเป้าการขายมากกว่าปีที่แล้ว ที่ห้องประชุมหอการค้าจังหวัดตราด อำเภอเมืองจังหวัดตราด นายณรงค์ธีรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยนางสาวอัธยา ธเนศนิรัตใสพัฒนาการจังหวัดตราด และนางสมพงษ์พานิชสุโข ประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดตราด ร่วมการแถลงข่าวเตรียมความพร้อม จัดงานสุดยอดโอท็อป สีสันตะวันออกและของดี สี่ภาคครั้งที่ เจ็ด ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ร่วมกับเครือข่ายผู้ผลิตสินค้าโอท็อปกำหนดจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณลานกีฬาและนันทนาการเทศบาลเมืองตราด สำหรับการจัดงานดังกล่าวเป็นการสร้างรายได้ขยายโอกาสและประชาสัมพันธ์ด้านการตลาดให้กว้างขวางแก่กลุ่มอาชีพในระดับชุมชน ประกอบกับช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวจึงเป็นโอกาสดีที่ผู้ผลิตผู้ประกอบการจะได้นำผลิตภัณฑ์มาเผยแพร่สู่สาธารณชนและขยายผลไปสู่ระดับภาคและระดับประเทศ โดยภายในงานมีการนำสินค้ามาจำหน่ายจากทุกภาคกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บูธประกอบไปด้วย กลุ่มสินค้าโอท็อปของจังหวัดตราด สามสิบ บูธ กลุ่มสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานระดับ สามถึงห้า ดาว ตลอดจนของดีสี่ภาคอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ บูธ โดยสินค้าที่นำมาแสดงจะจำหน่ายภายในงานทั้งหมดเป็นสินค้าโอท็อป นอกจากนี้ยังมีการแสดงบนเวที การประกวดวงดนตรีลูกทุ่งนักเรียน การประกวดลูกทุ่งเยาวชน และการประกวดวงสตริงของนักเรียน อย่างไรก็ตามการจัดงานที่ผ่านมาสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการกว่า ห้า ล้านบาท ซึ่งคณะกรรมการและคณะทำงานได้ตั้งเป้าในการขายสินค้าในครั้งนี้มากกว่าปีที่แล้ว เนื่องจากปีที่ผ่านมา เนื่องจากปีนี้จัดในช่วงที่ฝนยังไม่ตก คาดว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาจำนวนมาก
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ตราด เอฟ ซี อุ่นเครื่องชนะจันทบุรีท่วมท้น ขณะโค้ชเกี้ยงพอใจผลแต่ยังต้องปรับเกมอีก ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดโค้ชเกี้ยงนราศักดิ์บุญเกลี้ยง หัวหน้าผู้ฝึกสอนตราด เอฟ ซี พร้อมสตาฟโค้ชนำนักเตะตราด เอฟ ซี ที่เซ็นสัญญาและยังไม่ได้เซ็นสัญญาลงทำการฝึกซ้อมและอุ่นเครื่องกับทีมจันทบุรี เอฟ ซี โดยมีแฟนบอลจำนวนหนึ่งรวมถึงนายวิเชียรทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาสโมสรยังคงเดินทางมาสังเกตการอย่างต่อเนื่อง โดยการฝึกซ้อมได้มีการซ้อมไม่มากนักก่อนจะทำการอุ่นเครื่องโดยโค้ชเกี้ยงใช้แผนการเล่นแบบ สาม ห้า สอง เน้นการเล่นที่รวดเร็วแม่นยำในการผ่านบอลเข้าไปทำประตูซึ่งจบเกมตราด เอฟ ซี สามารถเอาชนะจันทบุรีได้อย่างท่วมท้น โค้ชเกี้ยงบอกว่าค่อนข้างพอใจกับนักเตะที่ลงเล่นในระบบ สาม ห้า สอง นี้ถึงแม้ในบางจังหวะ นักเตะนั้นยังไม่สามารถทำได้ดีเท่าที่ควรแต่จะเร่งแก้ไขจุดบกพร่องพร้อมกับหานักเตะที่จะเข้ามาทดแทนตำแหน่งที่ยังว่างอยู่เพื่อความพร้อมในการเล่นนัดในบ้านของภูเก็ต เอฟ ซี กระทรวงยุติธรรมร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ หนึ่งสถานพินิจ หนึ่งสถานศึกษาสร้างเครือข่ายดูแลป้องกันปัญหาเด็กและเยาวชน ที่ห้องประชุมชาญชนรีสอร์ทตำบลแม่รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นายวิชาใจจันเดือนผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดเป็นประธานในการเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ หนึ่งสถานพินิจ หนึ่งสถานศึกษาที่กระทรวงยุติธรรมสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดตราดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาร่วมกันจัดขึ้นโดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมเครือข่ายองค์กรชุมชนอัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดตราด พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รวมถึงหน่วยงานในพื้นที่คลองใหญ่เข้าร่วม นางจินนารี ธนพรพิบาลชน ผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดตราดกล่าวรายงานถึงการจัดโครงการนี้ว่า กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนได้ดำเนินการจัดโครงการนี้เพื่อต้องการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของสถานศึกษาในการป้องกันปัญหาการกระทำผิดของเด็กและเยาวชน ตามแผนงาน หนึ่ง สถานพินิจ หนึ่ง สถานศึกษา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินงานเชิงรุก เพื่อป้องกันปัญหาพฤติกรรม และการกระทำผิดของเด็กและเยาวชน คาดว่าหลังจากการดำเนินโครงการจะส่งผลให้สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนมีสถานศึกษาเป็นเครือข่ายในการบูรณาการการทำงานอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ยังเป็นการร่วมกันสำรวจปัญหาของเด็กนักเรียนกลุ่มเสี่ยง การดำเนินกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะความรู้ในการป้องกันตนเองจากพฤติกรรมเสี่ยงและทักษะชีวิต สำหรับโครงการนี้ดำเนินการเข้าสู่ปีที่สองแล้ว มีแผนเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากร ให้สามารถจัดกิจกรรมเพื่อการดูแล แก้ไขปัญหาพฤติกรรม และการกระทำของเด็กและเยาวชน ส่วนราชการและผู้ประกอบการอำเภอบ่อไร่ ร่วมเลี้ยงส่งนายอำเภอบ่อไร่ที่ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ที่หอประชุมอำเภอคลองใหญ่ นายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกอบจ.ตราด นายเสรีสำราญจิต นายกเทศบาลตำบลบ่อพลอย นายประเสริฐสำราญจิต อดีตนายกเทศบาลตำบลบ่อพลอย นายสุรศักดิ์อิงประสาน ผู้บริหารโรงโม่หิน เพชรสยามศิลา รวมทั้งส่วนราชการ พ่อค้าประชาชนอำเภอบ่อไร่ ร่วมกันจัดงานเลี้ยงส่งนายอนงกรแอครัตน์ นายอำเภอบ่อไร่ที่ได้โยกย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความสุข ราชการพ่อค้าประชาชนต่างมอบของขวัญให้กับนายอรงกร พร้อมกับกล่าวขึ้นถึงการร่วมงานกับนายอำเภอที่ผ่านมาในช่วงที่ดำรงตำแหน่ง ด้านนายอรงกรได้รับคำสั่งยกย้ายให้ดำรงตำแหน่งในอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ซึ่งจะเดินทางไปรับตำแหน่งเมื่อเช้าวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ส่วนนายอำเภอคนใหม่คือนายสมชายสิงห์กุล นายอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดมาดำรงตำแหน่งแทน ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่ง จะประชุมสัมมนาเครือข่ายและภาคีอนุรักษ์ทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง เพื่อแก้ปัญหาทรัพยากรสัตว์น้ำ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุมเหลายารีสอร์ท ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองตราด นายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่รูด เป็นประธานในการเปิดโครงการประชุมสัมมนาเครือข่าย และภาคีอนุรักษ์ทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง โดยมีนายผู้ชงสฤดีชัยกุล ผู้อำนวยการ ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่งจังหวัดระยองเป็นผู้ดำเนินการจัดขึ้น โดยมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน หกสิบ คน โดยการจัดสัมมนาในครั้งนี้ เพื่อต้องการให้เสนอแนวคิดในเรื่องของการแก้ไขปัญหาชุมชนในแต่ละแห่ง ซึ่งติดกับชายฝั่งทะเลของจังหวัดตราด นอกเหนือจากการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วยังมีวิทยากรจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งร่วมบรรยายด้วย นายผู้ชงกล่าวว่าที่ผ่านมาทรัพยากรชายฝั่งทะเลในอ่าวไทยต้องเผชิญกับการลดลงของปริมาณสัตว์น้ำ อย่างไรก็ตามในพื้นที่จังหวัดตราดกับความอุดมสมบูรณ์และเป็นแบบอย่างที่ชุมชนอื่นน่าจะไปปรับใช้ ทั้งนี้เครือข่ายที่เข้าร่วมสัมมนาจะได้ร่วมกันอนุรักษ์และพิทักษ์ทรัพยากรทางทะเลเหล่านี้ให้เหลืออยู่ต่อไปอย่างยาวนาน แม้ในปัจจุบันจะมีเครื่องมือประมงเกิดขึ้นจำนวนมาก และส่งผลกระทบต่อจำนวนทรัพยากร ดังนั้นการสัมมนาครั้งนี้จะช่วยให้ผู้เข้าร่วมได้ตระหนักถึงปัญหานี้
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร